สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบ้านเขาเมืองเราทุกท่านครับผมอาจารย์หรั่งจิตรเกษมงามนิลกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันเรื่องดวงอาทิตย์ปลอมโครงการวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ฟิสิกส์ Artificial Sun ของประเทศจีน จริงๆแล้วประเทศจีนก็ไม่ได้สร้างดวงอาทิตย์ปลอมแต่อย่างใดหรอกครับแต่ว่าคำพูดที่ออกสื่อสารมวลชนเนี่ยว่าเป็นดวงอาทิตย์ปลอมหรือ Artificial Sun เนี่ยก็สร้างความสนใจให้แก่ประชาชนทั่วโลกไม่น้อยนะครับจริงๆแล้วสิ่งที่จีนทำก็คือหม้อต้มอนุภาคพลาสมาของไฮโดรเจนนะครับซึ่งสามารถที่จะทำให้ความร้อนที่อยู่ในหม้อต้มพลาสมาของไฮโดรเจนเนี่ยมีความร้อนสูงขึ้นไปถึง160ล้านองศาเซลเซียสเป็นเวลา20วินาทีนะครับ ซึ่ง ที่อุณหภูมิ160ล้านองศาเซลเซียสเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นอุณหภูมิที่สูงกว่า อุณหภูมิที่อยู่ในแกนกลางของดวงอาทิตย์นะฮะซึ่งคาดว่าอุณหภูมิที่อยู่ในแกนกลางของดวงอาทิตย์เนี่ยจะมีความร้อนมีอุณหภูมิประมาณ15ล้านองศาเซลเซียสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะเหตุอะไรทำไม ทางจีนจึงต้องพัฒนา หม้อต้มอนุภาคพลาสมาที่สร้างความร้อนได้สูงกว่าความร้อนในแกนกลางของดวงอาทิตย์ถึง10เท่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ การวิจัย แล้วก็การพัฒนาโครงการ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระบบนิวเคลียร์ฟิวชันนะครับซึ่งเป็นการวิจัยร่วมระหว่างหลายชาติด้วยกันนะฮะได้แก่ อินเดียเกาหลีญี่ปุ่นรัสเซียแล้วก็อเมริกานะครับซึ่ง ทั้ง6ชาตินี้ก็ รวมตัวกัน ตั้งเป็น โครงการวิจัยนี้เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบฟิวชันนะฮะเพื่อที่จะเป็นรากฐานพื้นฐานของการพัฒนาพลังงานไฟฟ้า พลังงานความร้อนในอนาคตบนโลกของเราโดยการเลียนแบบดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับเวลาเราพูดถึงหม้อต้มอนุภาคพลาสมาของไฮโดรเจนนั้นเนี่ยจริงๆไม่ใช่หม้อต้มแบบ ที่ใช้ในครัวที่มีน้ำไม่ใช่เลยนะครับลักษณะของหม้อต้มอนุภาคพลาสมาของไฮโดรเจนที่สร้างความที่มีความร้อนสูงของจีนเนี่ย เขาทำเป็นรูปโดนัทนะครับก็คือตัวอนุภาคพลาสมาของไฮโดรเจนเนี่ยจะอยู่ในแกนของโดนัทนะฮะในแกนของโดนัทเนี่ยก็จะมีไฮโดรเจนซึ่งได้รับพลังงานความร้อนพลังงานจลน์สูงจนกระทั่ง อนุภาคของไฮโดรเจนเนี่ยชนกันเอง นะฮะเวลาสาร ใดๆก็แล้วแต่อะตอมของสารใดๆนะครับที่ได้ความร้อนสูงนะครับก็จะเกิดพลังงานจลน์ในตัวเองแล้วก็วิ่งชนกันจนกระทั่งอิเล็กตรอนที่รอบล้อมรายล้อมอยู่รอบนิวเคลียสเนี่ยก็จะหลุดไป นะฮะก็จะเกิดสภาวะที่มี อนุภาคที่เป็นนิวเคลียสไม่มีอิเล็กตรอนล้อมรอบนะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนอิสระ หลุดออกมากระจัดกระจายอยู่ในแกนของโดนัทนั่นเองนะครับ ลักษณะที่ จะทำให้เกิดสภาวะเช่นนี้ได้ที่มีพลังงานจลน์สูงในอะตอมไฮโดรเจนได้เนี่ยก็จะต้องใส่ความร้อนเข้าไปนะครับจีนก็ต้องใช้วิธีที่จะสร้างความร้อนใน แกนของโดนัทนะฮะซึ่งเป็นที่เราเรียกว่าหม้อต้มพลาสมาของไฮโดรเจนเนี่ยให้ได้นะครับแล้วก็ใช้ สนามแม่เหล็ก ไฟฟ้านะครับในการควบคุมให้ พลาสมาคือ อนุภาคอิสระของไฮโดรเจนเนี่ยที่กระจัดกระจายอยู่ในแกนกลางของโดนัทเนี่ยให้เคลื่อนที่ไม่ให้เกาะอยู่ที่ผิวนะฮะคือให้เคลื่อนที่อยู่ตรงกลางของแกนของโดนัทนะครับแล้วก็ใส่ความร้อนเข้าไป นะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยร่วม 6 ชาตินะครับที่เราเรียกว่า ITER ITER คือ International Thermonuclear Experimental Reactor นะครับเป้าหมายก็คือเขาจะทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ในเทคโนโลยีแบบฟิวชั่นซึ่งเป็นการเลียนแบบการทำงานของแกนกลางของดวงอาทิตย์ที่มีความร้อนสูงแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะฮะซึ่ง คาดว่าจะสามารถพัฒนา เตาปฏิกรณ์ นิวเคลียร์แบบฟิวชั่นได้สำเร็จภายในปี 2035 นะครับ เพื่อเสริมความรู้นิดนึงก็คือว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ทั่วโลกเนี่ยอันเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบฟิชชั่นนะครับก็คือใช้ พลังงานความร้อนจากอนุภาคกัมมันตภาพรังสีนะครับจากธาตุกัมมันตภาพซึ่งมีการแตกตัวของนิวเคลียสของอนุภาคกัมมันตภาพรังสีนะครับการแตกตัวก็ ของนิวเคลียสก็จะปล่อยพลังงานความร้อนออกมานะครับแต่ข้อเสียคือการแตกตัวของนิวเคลียสของอนุภาคกัมมันตภาพรังสีเนี่ยมันเกิดรังสีที่เป็นอันตราย ต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็ต่อสิ่งแวดล้อมรวมถึงตัวกากของกัมมันตภาพรังสีเนี่ย ก็ยังเป็นอันตรายอยู่นะครับเมื่อ ถูกใช้จนกระทั่งเสื่อมสภาพเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะแผ่รังสีออกมาได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวธาตุกัมมันตภาพรังสีเนี่ยเป็นธาตุที่มีอยู่อย่างจำกัดหายากนะครับบนโลกใบนี้ ฉะนั้นการเคลื่อนย้ายการขนส่งก็ยากนะฮะเพราะว่ามันปล่อยกัมมันตภาพออกมาตลอดเวลา นะครับไม่เหมือนพลังงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบฟิวชั่นของดวงอาทิตย์ซึ่งใช้เชื้อเพลิงเป็นไฮโดรเจน ไม่มีการใช้กัมมันตภาพรังสีนะฮะซึ่งก็ถือเป็น ปฏิกรณ์ปรมาณูนิวเคลียร์ฟิวชันที่สะอาดนะครับไม่ปล่อยมลพิษแล้วก็ไม่มีอันตรายนะครับนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ถึง อยากจะเลียนแบบการทำงานของปฏิกิริยาฟิวชันบนดวงอาทิตย์นะครับก็เลยเรียกว่า artificial sun นั่นเอง คราวนี้มาดูกันว่าทำไมจีน พัฒนา โครงการ Artificial Sun หรือพัฒนาโครงการ Nuclear Fusion Reactor ที่ใช้ความร้อนสูงมากนะครับ สูงกว่าแกนกลางของดวงอาทิตย์ถึง 10 เท่านะครับ ก็ต้องไปดูปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันบนดวงอาทิตย์กันนะครับ ในดวงอาทิตย์ที่เราเห็นอยู่เนี่ยภายในเนี่ยคือ ธาตุของไฮโดรเจนทั้งสิ้นนะครับ ซึ่ง ภายในดวงอาทิตย์เนี่ยมีความร้อนสูงมาก เพราะฉะนั้นอนุภาค ไฮโดรเจนที่อยู่ภายในดวงอาทิตย์เนี่ยจะชนกัน แล้วก็ทำให้อิเล็กตรอนเนี่ยหลุดออกมาหมดเลยนะครับ นิวเคลียสของอนุภาค ของธาตุไฮโดรเจนเนี่ยก็เป็นนิวเคลียสเปล่าๆนะครับ ซึ่งเราเรียก สภาวะเช่นนี้ว่า พลาสมานั่นเองนะครับ ก็คือสภาวะที่ อนุภาคเนี่ยมีแต่นิวเคลียสแต่ไม่มีอิเล็กตรอนล้อมรอบนะครับ แล้วก็อิเล็กตรอนของ อนุภาคไฮโดรเจนที่หลุดออกมาก็กลายเป็นอนุภาคอิสระนะครับ ทั้งหมดก็วิ่งชนกันนะฮะ ยิ่งร้อนมากก็ยิ่งชนกันมากนะครับ ยิ่งชนกันมากก็ยิ่งร้อนมาก แล้วก็เกิดความดันสูงนะครับ การที่ภายในดวงอาทิตย์มีความดันสูงนี่เองเนี่ยคือหัวใจสำคัญของการทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเลยครับ เพราะว่าความดันภายในดวงอาทิตย์สูงจะดันให้อนุภาค ไฮโดรเจนเข้ามาใกล้กันมากขึ้น จนทำให้สามารถรวมตัวกันกลายเป็นธาตุที่ใหญ่ขึ้นนะครับไฮโดรเจนรวมกันก็จะกลายเป็น ไฮโดรเจน2ไฮโดรเจน2รวมกันก็จะกลายเป็นฮีเลียม3ฮีเลียม3รวมกันก็จะกลายเป็นฮีเลียม4นะครับทุกครั้งที่เกิดการ รวมตัวกันของธาตุ ก็จะเกิดการปล่อยพลังงานออกมาพลังงานนั้นก็คือพลังงานความร้อนนั่นเองซึ่งพลังงานความร้อนเนี่ยก็จะแพร่กระจายออกจากแกนกลางของดวงอาทิตย์เพราะว่า ตำแหน่งที่เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันหรือก็คือการรวมตัวกันของ อนุภาคไฮโดรเจน แล้วก็กลายมาเป็นอนุภาคที่ใหญ่ขึ้นที่หนักขึ้นก็คือฮีเลียมและปล่อยความร้อนออกมานี้เราเรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนั้น เกิดขึ้นเฉพาะบริเวณที่เป็นแกนกลางของดวงอาทิตย์นะครับที่ความร้อนสูงประมาณ 15 ล้านองศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งความร้อนที่แผ่ออกมานี้ก็จะแผ่ออกมา จนถึงภายนอกของดวงอาทิตย์แล้วก็แผ่ออกมาทั้งในรูปของความร้อนและในรูปของแสงสว่างซึ่งเราก็เห็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์แผ่ความร้อนและก็แสงสว่างออกมานั่นเองนะครับ ทั้งนี้เราจะสังเกตว่าด้วยภายในดวงอาทิตย์มีความดันสูงมาก ก็เลยทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันแล้วก็ปล่อยความร้อนออกมาความร้อนที่ปล่อยออกมาก็จะทำให้เกิดพลาสมาของไฮโดรเจนแล้วก็วิ่งชนกันก็ทำให้เกิดความร้อนมากขึ้นไปอีกยิ่งเกิดความร้อนมากขึ้นไปก็จะยิ่งทำให้ความดันที่อยู่ภายในดวงอาทิตย์สูงขึ้นความดันที่อยู่ในดวงอาทิตย์สูงขึ้นก็จะวนกลับไปบีบให้ อนุภาคพลาสมาของไฮโดรเจนอะตอมเนี่ย รวมกันให้กลายเป็น ฮีเลียม ซึ่งเป็นธาตุที่หนักกว่ามากขึ้น ปฏิกิริยาที่เกิดการรวมตัวกันของไฮโดรเจนไปเป็นฮีเลียมเนี่ยแล้วปล่อยพลังงานความร้อนออกมาก็คือปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูว่า ตรงเนี้ยที่จีนหรือมนุษย์บนโลกเราเนี่ยไม่สามารถจะเลียนแบบ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันของดวงอาทิตย์ได้ 100% เพราะว่าที่บนโลกเรา ทำหม้อต้มพลาสมาของไฮโดรเจนได้ที่จีนทำได้เนี่ยแต่ความดัน สูงได้ไม่เท่าที่อยู่ภายในดวงอาทิตย์นะครับคือที่ดวงอาทิตย์เนี่ย ตัว อนุภาคไฮโดรเจนที่อยู่ภายในดวงอาทิตย์เป็นอนุภาคที่มีมวลสารอัดแน่นกันเยอะมากหนาแน่นมากทำให้มวลสูงมากเวลามีมวล เยอะๆในดวงอาทิตย์มีมวลเยอะๆก็จะเกิดแรงดึงดูดดึงเข้ามามากนะครับยิ่งมวลมากยิ่งดึงดูดเข้าหาศูนย์กลางมากตัวนี้นี่เองที่ก่อให้เกิด แรงดันมหาศาลที่ช่วยดัน อนุภาคไฮโดรเจนเข้ามาใกล้ชิดกันจนกระทั่งรวมตัวกันเป็นฮีเลียมได้ แต่ในกรณีของหม้อต้มพลาสมาที่มนุษย์เราทำที่จีนทำเราไม่สามารถที่จะสร้างหม้อต้มที่มีแรงดันสูงขนาดนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะให้ไปอนุภาคไฮโดรเจนมารวมเป็นฮีเลียมได้เนี่ยนะครับที่ความดันไม่สูงเท่าดวงอาทิตย์เนี่ยมีวิธีเดียวก็คือเราต้องเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้นไปนั่นก็คือเหตุผลว่า เราไม่สามารถสร้าง ความดันในหม้อต้มพลาสมาบนโลกเราให้มีความดันสูงเหมือนกับในแกนกลางของดวงอาทิตย์ได้เราก็ต้องชดเชยโดยการเพิ่มอุณหภูมิ ในหม้อต้มพลาสมาให้สูงขึ้นไปนะครับซึ่งกรณีนี้เนี่ยจีนก็สามารถทำให้สูงขึ้นไปกว่าอุณหภูมิของแกนกลาง ของดวงอาทิตย์ถึง10เท่านะครับก็คือ160ล้าน องศาเซลเซียสนะครับแต่ จีนทำได้ ความร้อนที่อุณหภูมิขนาดนี้ได้เนี่ยแต่ทำได้แค่20วินาทีเท่านั้นเองใช่ไหมเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่าเราแค่ เลียนแบบดวงอาทิตย์ได้เพียง20วินาทีนะครับเราไม่สามารถเลียนแบบปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชัน ที่มีความร้อนสูงของดวงอาทิตย์เนี่ยได้เป็นเวลานานต่อเนื่องนะครับดวงอาทิตย์เนี่ยมี ไฮโดรเจน เป็นธาตุหลักอยู่ภายในดวงอาทิตย์ซึ่งก็คือเชื้อเพลิงของปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนะครับ ดวงอาทิตย์มีอายุมาแล้วเนี่ย 4,500 ปีนะครับซึ่ง เราคาดนักวิทยาศาสตร์คาดว่าดวงอาทิตย์จะมีอายุทั้งสิ้น 10,000 ล้านปีขอโทษนะครับ 4,500 ล้านปีนะครับจากอายุที่นักวิทยาศาสตร์ คาดการไว้นะฮะว่าดวงอาทิตย์จะมีอายุประมาณ 10,000 ล้านปีอายุของดวงอาทิตย์เนี่ยก็ถูกกำหนดโดยปริมาณของเชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่อยู่ภายในดวงอาทิตย์นั่นเองนะครับเมื่อไหร่ที่ เชื้อเพลิงไฮโดรเจนที่อยู่ภายในดวงอาทิตย์หมดไปก็หมายความว่า โรงไฟฟ้า ปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบฟิวชั่นในแกนกลางของดวงอาทิตย์เนี่ยก็หมดเชื้อเพลิงก็ดวงอาทิตย์ก็คือหมดอายุขัยนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการหมดอายุขัยของดาวฤกษ์ที่เราเคยคุยกันไปในคลิปก่อนๆนะครับ ก่อนหน้านี้ประเทศเกาหลีก็เคยทำได้นะครับประเทศเกาหลีก็เคยทำเครื่อง ปฏิกรณ์ พลังงานนิวเคลียร์แบบฟิวชั่นคล้ายๆจีนเนี่ยนะครับแต่เกาหลีทำได้ที่100ล้านองศาเซลเซียส ที่ เวลา 20 วินาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น มนุษย์แค่ สามารถเลียนแบบปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันของดวงอาทิตย์ได้แค่ 20 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ โจทย์ก็คือเราจะทำให้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่เกิดขึ้นเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงแล้วก็เป็นเวลา ไปนานเท่านานจนกว่าไฮโดรเจน เชื้อเพลิงจะหมดเนี่ยนะครับแบบดวงอาทิตย์เนี่ยจะทำได้หรือไม่นะครับซึ่งนักวิทยาศาสตร์ที่รวมตัวกันทั้งหมด 6 ชาตินะครับได้แก่อินเดียเกาหลี ญี่ปุ่นรัสเซียแล้วก็ อเมริกาเนี่ยก็คาดว่าจะทำให้สำเร็จภายในปี 2035 นะครับ เครื่องต้นแบบปฏิกรณ์ปรมาณูนิวเคลียร์ฟิวชันแบบที่จีนทำเนี่ยนะครับมีอีกชื่อหนึ่งที่ในภาษาวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าโทคามักนะหม้อต้มพลาสมาโดนัทเนี่ยนะครับ เป็นภาษารัสเซียนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่คิดค้นตัว หม้อต้มโทคามักเนี่ยก็คือชาติรัสเซียซึ่งทำมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2แต่ก็เป็นการทำในลักษณะของการวิจัยเรื่อยมานะครับอย่างที่ทราบนะฮะยังไม่ประสบความสำเร็จในแง่ที่จะสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยา นิวเคลียร์ ที่ความร้อนสูงขนาด 160 ล้านองศาเซลเซียสเนี่ยให้เป็นเวลานานตอนนี้ก็ทำได้แค่ 20 วินาทีเท่านั้นเองก็รอติดตามกันต่อไปนะครับว่ามนุษย์จะสามารถ สร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แบบฟิวชั่นเลียนแบบการทำงานของแกนกลางของดวงอาทิตย์ได้สำเร็จหรือไม่ภายในปี 2035 วันนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ